หาเรื่องนี่ เรื่องมันจะ
จะไม่เดินมาต้อเดินใช่ไหม
จ้ะ
หรือพี่จะเวียน
ไม่เดี๋ยวหนูเดินให้พี่จะเดินตรงไหน
ทำไมพี่จะไม่เดินไปนู่นพี่เดินไหม
อ๋อได้เดี๋ยวหนูเดินเองเดี๋ยวหนูเดินให้ พี่จะเป็นลมก่อน
ไม่กี่ชุด หนึ่งสองสามสี่ แค่ชุดเดียวเอาเกงมาด้วย เกงที่เธอรีดเอาแค่ชุดเดียวนั่นแหละเดี๋ยวพี่แขวนไว้นี่เวลาพี่ได้แล้ว จะนับพัด พี่ได้แล้วพี่จะแขวนไว้นี่เธอก็มาหยิบออกไป
ต้องติดกระดุมไหมพี่ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องติดแล้วเดี๋ยวใส่กั๊กเลย
เดี๋ยวเราก็เอาเดี๋ยวเราก็เอากั๊กมาใส่อีก
เดี๋ยวมันจะต้องมีกั๊กมีอะไรอีก
เดี๋ยวมาเพิ่มกั๊กเพิ่มแก๊กอีกจะไม่มีใส่
ต้องมีทุกอย่างแล้วถึงจะติดถูกไหม อันนั้นพัดแค่ขา ผู้ชายรุ่นนี้มันจะหล่อๆ
เนาะ เด็กมหาลัยมีแต่รอเลยเลยหน้าตาดีเลยอะ ทำลำบึกลำบึกลำบึกเลยอะ
ก็จะอยากเห็นผู้ชาย
น้ำลายไหลเลยนะเห็นผู้ชายหล่อๆหน้าตาดีๆ
คุณกัญญาผู้หญิง
ยังไม่ได้เขียนหัวข้อหัวแค่เลย
สายธิดา ไอ้
ไม่ใช่เป็น
กระโปรงพวกนั้น ก็รีดหมดยัง
จ้ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูเอาออกมาติดกระดุมหนูแยกไว้เฉยๆหนูยังไม่ได้ มีอะไรในกอไผ่เลย
นี่ค่ะ สีพร มณีรัตน์ อันนี้มีแต่ผู้หญิงนะ
อืม นี่มันอะไร ไม่ใช่
หน้าที่
เจอเจอไม่มีเจอเจเจอจ้าเจ้าจี้ตรงไหน
เพียงค่ะ
กระโปรงใช่ไหม
ตรงที่เธอติดจะขอแล้วรีบๆถูๆนะ
เอามา
โอ้ช่างเบียร์มาแล้วไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง ตังไหม เอาหมดไหม
หมดเดี๋ยวก่อนหนูตกลงพี่เอาอะไร เอากางเกงแล้วกระโปรงมารีดผ้าด้วยกัน
ไปหนีเธอหนีเอานี่ไปเลย ไม่อยากไป
เจ๊เจ๊เจ๊เออหอบของคุณออกไปเออนั่นแหละเอาทับเลยตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ช่างเบียร์แล้ว
<laughs> ทับเลยสาวหน่อย ไลฟ์หนึ่งไลฟ์ยูทูบ เออถ้าอย่างนี้เราก็จะไวให้เดินมันเดินก็ได้ ถ้าอย่างนี้เราก็จะไวเลย รีดผ้าเก็บงานสิ
อันนี้เราติดตะขอใช่ไหม
จ๊ะ
อันนี้เราติดตะขอใช่ไหม
อ๋ออันที่อยู่ในหนูติดตะขอไอ้ที่อยู่ในนุ่นรีดเสร็จก็ไอ้ติดตะขอเยอะก็มีแล้วแต่หนูยังไม่ได้เก็บงานนี่หนูจะมาเก็บงานหนูก็เลยหอบมา รีดแป๊บเดียว
กำลังติดยังไม่ได้รีด
ตามที่เรา
เอามาหมองนี้แหละเดี๋ยวพี่ต้อรีดเอง
ที่ก็ว่าที่ก็จำกัด
เอา แล้วจะได้ยิน
ปกติมันกว้างนี่ไง
ปกติมันกว้างกว่านี้นะ เออ
ช่องนี้ก็ทำอะไร
เขาจะทำ
จ้ะ
ตรงข้ามเขาทำอะไรที่จอดรถอ่ะ
ที่จอดรถนะ ใช่
ที่จอดรถเขาจะทำที่จอดรถตรงนั้น
อันนี้ก็จะกว้างๆแต่ก็ไม่ได้กว้างตรงเราแล้วจะกว้าง
แต่ของเรายาวของเรายาว ของเราก็กว้างยาวเหมือนกัน
ต้องเยอะขนาดนั้นหรอก
โอ้ละเอียดละออเลยนะหน่อย
โอ้โหเอาข้างนอกให้สวยๆข้างในซับในก็รีดไปแล้ว
ข้างนอกสวยๆรีดแล้วใช่บ่
เออ
ข้างนอกเงียบๆอย่างเดียว
แล้วเตรียมหมดแล้วสิเนี่ย
เกือบแล้วครับ
ของโรงแรมมายังคะ
ไปขับรถ
สี่ตัว ไม่
เฮ้ย
สามตัวใช่ไหมกี่ตัว
ยัง
สอง
สองเหรอของคุณสิงห์ใช่ไหม
คุณสิง สองตัว
เดี๋ยวมาพร้อมกัน
อ๋อไม่เป็นไรเพราะ
หลายพร้อมแล้วก็ยังเพราะว่าช่างเปีย
สองรอบไป
ไม่
กำลัง
สองรอบ
ได้ว่าแค่จะแยกเอาไปแขวนไว้กับกางเกงมันเฉยๆไม่ถามเฉยๆ ถ้ายังไม่ถามหรอก
เอามาให้
ถ้าช่างเบียร์มาเราก็จะได้แก้กระโปรงเราเหมือนกันมีชุดแสกกัน ไม่เป็นไรไม่ได้นี่เอาตรงนี้ก่อน
กะ
เราจะได้กินข้าวกับเท้าไก่ไหมเนี่ย
คนตะภาพ
เท้าไก่ทอด อาจารย์ถามหาเสื้อสีดำ หนูเพิ่งจะ
มันขับรถได้ไงช่างเบียร์
อาจารย์ถามหาเสื้อสีดำ หนูเพิ่งจะถามไปแมทอาจารย์ถามหาเสื้อสีดำ
เออแล้วกระโปรงกางเกงอ่ะ
เสื้อสีดำยังไม่เสร็จนี่กระโปรงนะคะกระโปรงที่กระโปรงนักศึกษา
ดูให้คร่าวๆก็พอเขารีดไปแล้ว
นี่ฟอร์ม ก็หนูนี่จะรีดเอง <laughs> โอเคไหมมันไม่สวย สิ เอาไม่แฝนมาให้พี่หน่อยไหมเดือน ไม่แฝนนะพี่แฝนพี่แฝนข่าวมา
อันนี้ห้องสอง พานุวัฒน์ห้องสอง
จะได้กินข้าวไหมเนี่ยงานก็เร่ง งานก็เยอะจะได้กินข้าวไหมเท้าไก่ฉันจะยืนเท้า
ใครชวนใครชวนฉันใครชวนฉันเมื่อกี้เนี่ย ใครชวนฉัน
ฉันจะได้กินเท้าไก่ใช่ไหม
ไม่เอาสูตรไปด้วยนะ มีสองตัวนี่มีสามตัวนี่ นั่นอะไร แล้ว
กิ๊บสวยกิ๊บกับ
อันนั้นแต่งเกงยัง
ที่ใส่แล้ว
อันนี้อีกสองอันนะเธอก็ไม่เอาไป ไปอันเดียวเอง เดี๋ยวค่อยมาเอา
เดินถึงมือปากซอยเนี่ย ก่อนที่พี่จะเดินพี่ไปกินไหมแล้วก็มีย่อยอาหาร
พี่กล้ามาเดิน
แต่ถ้าทำอย่างนี้ไปมันก็เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องมา วุ่นวายตามหลัง
อนุวัฒน์กางเกงยังไม่มา
เนาะ
เกงอยู่นั่น
พานุวัฒน์เหรอ พานุวัฒน์อันนี้เดชเดช
จิตตาพร
เดี๋ยวเอาพานุวัฒน์
พรรษา พรรษานี่ผู้ชายเนี่ย
ไม่มีพี่
พรรษามี
แสนอยู่นู้นนะจะพานุวัฒน์
แล้วเราไม่มีตัวไหน
อันนี้ไตรรัตน์เอาพานุวัฒน์มาเดี๋ยวไถแป๊บเดียว อันนี้เดชเดช
อันนี้เด็ก
คุณอะไรไม่รู้เขียนเองนะไหมใครเขียนเนี่ยลายมืออีโต้เนี่ย ของพี่ดิมมะ เตชะนิด มีพานุวัฒน์ไหม
วัดไม่มี
จริงเหรอ ใช่เหรอ
มีอยู่ในนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวหาไปหามาก็เจอนี่ไตรัด ในนี้ไม่มีแล้วเนี่ย
ฮะหนูออกมาหมดแล้วนะพี่
นี่กางเกงเขาเนี่ยอยู่หน้าบ้านมีปะ
อันนี้ไหม
อันนี้เต ไม่ใช่พา
ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาเจอ
ในแสนอยู่นั้นไม่มีสักอันเลยเหรอแสนเต็มอยู่แล้วนะ
พันสาม
พานุวัฒน์แสนเต็มอยู่ไม่มีสักอันเลยเหรอ มีไหม
ดูแล้ว
อ๋อพานุวัฒน์เด็กชายพานุวัฒน์หายไปไหน
แล้วไงเจอแล้ว เอออยู่คู่กับพันสามพอดี
เสร็จก็ต้องเก็บงานนะคะเย็บเสร็จกางเกงเซ็งๆมาก
ไปด้วยกันไปด้วยกัน สมองมันต้องขยับ
แต่กางเกงเราหล่อจริงนะเด็กใส่แล้วแบบมันโคตรหล่อเลย
อันนี้พันษา
ภูมิใจนำเสนอกางเกง
มันจะเคย
โอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่มันกระเทยนะพี่กางเกง เราเย็บเสร็จเราก็แปรรูปเสร็จมันก็ทรงวัยรุ่นดีนะทรงแบบไม่แก่ไม่เชย ไม่รู้อะ เราว่าเรา แต่พี่ลีทำสวย
พันษา
พี่ลีทำสวยกว่าหนู
พันษาห้องสอง อย่าไปเสีย
หนูก็เห็นใจพี่นิชาดาได้เย็บกางเกงหนูใส่ไปตั้งสองตัวหนูแล้วสงสารจ้ะ เอาเป็นยังไงใหญ่
ใส่ผิดข้าง
หนูเหรอหรือ
มันไม่ไปอ๋อนี่มันหมุนได้นี่
เออ
เจ๊บ้า
<laughs> ไม้แบนมันหมุนได้ ตายแล้วไปซื้อกับข้าวไหมพี่ ซื้อมาให้หนู
กินที่กินไหมหรือว่าจะเอาใหม่
เอาไอ้นั่นไม่ดีกว่าละเท้าไก่อะพี่จะกินอะไร
กินอะไรนะ
ตีนไก่เท้าไก่
กินไก่ เอา เดือน เดือนกินตีหมูวะ
เอาตังค์อยู่กับพี่ได้ไหม
เอา
30 บาทนั่นเลย
ได้
กินตีนไก่ เจ้ากินตีนไก่
เรากินตีนไก่
พี่กิน
เวลาแขวนน่ะต้องเอาป้ายชื่อออก
จ้ะ
ป้ายชื่อเนี่ย
ก็นี่ไง
พี่ลีกินตีนเป็ด
ก็นี่หนูทำอย่างนี้
พี่ลีกินตีนเป็ด
เออโอ้แพงอยู่เด้อลิ้นเป็ดยิ่งแพงเด้อลิ้นเป็ดยิ่งแพงนะเดือน
ทำไมนี่มันโก่งต่อ
จ้ะ
เออเออ ใส่เองใส่ผิดเอง มือคุณอยู่
หมด
เอานี่มันต้อง
น้ำหมดนะเนี่ยน้ำอย่าหมดเด้อ น้ำอย่าหมดนะจ๊ะ หมดกว่าจะได้เพราะถ้าน้ำหมดก็ แยกกันนะถ้าน้ำหมดก็แยกม็อบ เพราะว่าถ้าน้ำหมดก็ต้อง เก็บ กว่าเราจะไป เสร็จก็หมดกันกว่าเราจะไปรอน้ำกว่าจะไปรอน้ำเย็น อยากกินอร่อยอร่อยโอ้หนูเสียดายไอ้นั่นหนูพี่แกงหนู เมื่อวานเอามาก็บูดไปก็บูดใช่ไหม
มีชื่ออะไร กีรัตเหรอ
ก็ไปก็บูดเราก็บูด
ที จีรัต จีรัตห้องหนึ่ง จีรัตห้องหนึ่ง จีรัต รถที่หนึ่ง จิรัตห้องหนึ่ง น้ำจีรัตอยู่ไหน
หนูไปทำอะไรของหนูวะเนี่ยกล้องหนูที่ดี
ก็เดี๋ยวพี่จะไปซื้อให้ตอน6 โมง
ซื้อเลยพี่
บนสะพาน
เราก็กลับ6:30ไหม ไม่หน่อย หรือ6 โมง
บนสะพาน
พี่ลีอย่าเดินเยอะเดี๋ยวพี่ลีเดินหัว
เดือนที่ถือว่ากลับมา2 ทุ่มนะ เราไม่ต้องคอยเขาหรอก ได้ยินยัง
ออกข้างเขาเบา มีแต่ของผู้หญิงนี่แล้ว
อืม
ที่ไปซื้อไก่เลย
อืมพี่ไปเลยเดี๋ยวหนูรีดของผู้หญิงให้เดี๋ยวน้ำหมด
มีแล้ว
ของผู้ชายหมดเลยเหรอหมดแล้วเหรอตัวใหญ่ๆก็ไม่มีเลยเหรอ
ถ้ามีก็ได้อยู่ข้างล่างสักตัวสองตัว
ไม่ที่แขวนอยู่ข้างบนไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
ผู้ชายที่มีเต็มเลย ชื่ออะไร อ๋อที่พี่ลงมาเรื่องผู้ชายผสมเหรอ
จ๊ะ
เล่นอะไรเรียนนั่น เหรอ
มันมีผู้ชายเต็มเป็นเสื้อสูทนะพี่ผู้ชายเยอะนะ
อ๋อเหรอโอเค
อืม
อันนี้เต จิกกี้ที่ถามหา
นี่
ให้พี่ไปยัง
พี่เตนี่อ่ะใช่ไหม
เออใช่เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เตนิที่เตนิที่ เตนิที่ห้องหนึ่ง
ผู้ชายน้อยนะปีนี้พี่แต่สาวๆ
ขาย 20กว่า
อันนี้ไอ อะไรคณะอะไรโรงแรมหรืออะไรโรงแรมหรือว่า กุ๊ก
อันนี้ก็ทำอาหาร
อ๋อ คหกรรม
หัตถกรรม
หัตถกรรม ว่าโรงแรม
ไปซื้อก่อนนะไปรีดไปก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวหนูรีดของผู้หญิงไปก่อนโอ้ยังไม่หมดหรอกเพราะพี่ลีรีดไม่งั้นนี่วันเมื่อวันนั้นแผ่นใหญ่ไง เดือนมันสูบสีแดงไปซะเกลี้ยงตับเลย
เอาคนละสองเหรอ
จ้ะ
เดินกินกับพี่ไหม
มันแท้มันอร่อยดีนะเดือนแล้วมันก็จะมีน้ำจิ้มแบบแซ่บๆมา
เอา เอาไข่ไหมเพื่อน
แล้วเรา
เอากี่ขา
เอาน้ำจิ้ม
สองขาพอไหม
น้ำจิ้มต่างหากน้ำจิ้มต่างหากเดี๋ยวมันจะได้สัก
เอาหมูนะ
เอาหมูต้มยำ เดี๋ยวกินคนเดียวนะ
เออเลย
พี่ไม่เกี่ยวกันนะ
เอาให้มันกินพรุ่งนี้ก็ได้สั่ง
ขาหมูต้มยำร้านนั้นเหรอ
อยากกิน
เอา40ได้ไหม เอารสชาติแบบไหน
มันเลือกได้เหรอพี่ลี
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้มันมี
เขาทำไปแล้วเหรอ
มันมีเป็นหม้อๆนะ
เอามีน้ำไม่เอาแห้งมันมีน้ำกับแห้ง
เอาน้ำเยอะๆ สาวเดือนนะสาวเดือน ฮะ เต็มเลย นี่กำลังจัดฟอร์มจัดฟอร์ม เย็บเสร็จแล้วค่ะเย็บเสร็จก็เตรียมส่งงาน เก็บงานส่ง โอ้ยเก็บก่อน เกงร้านนี้สวยนะ เย็บเองไม่รู้จะไปชมใครชมตัวเองนะเย็บกางเกงสวยกางเกงผู้ชายนี่กางเกงผู้หญิง กางเกงผู้ชายทรงผู้หญิงเย็บ เย็บเองชมตัวเองเอง ยิ้มแฉ่งถึงมันจะได้กินขาหมู จะได้กินขาหมูแล้วยิ้มแฉ่ง ไม่หรอกถ้าเอาอย่างนี้มันจะง่ายไงเดือนเดี๋ยวเวลาเสื้อ ค่อยเอาเรียงเสื้อกั๊กใส่โบใส่ตามหลัง จะทันเวลาส่งงานไหมเนี่ย มีไม่มี
เลื่อนจันทร์
เออเนาะเราก็พากันเรียบร้อย
มีไม่มี
ไม่มีวันนี้วันจันทร์เขาขายแถบเดียว
ไม่ได้ข้าวกินสักคน เอาไปเลยกินอะไรเราก็กินพอเราอยู่รอดกัน
มีเขาที่มี
กินเท่าที่มี
ขยันขยัน
พี่ลีเขามีอะไรกินอ๋อ
เดี๋ยว
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอะไรน้ำพริกอะไรนะ พริกอ่อง พอละ ไปกันแค่นี้พอกินข้าวก่อน
ไม่ต้องถูเยอะหรอก เกงก็เรียกอยู่แล้ว
พี่ลีหนูจะจบตรงไหน